ลูกศิษย์ท่านหนึ่งยืนยันว่าหลวงปู่ท่านกล่าวว่าในหลวงเป็นพระโพธิสัตว์ หลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันดิโตที่พักสงฆ์สวนทิพย์จังหวัดนนทบุรี หลวงปู่บุญยฤทธิ์เป็นศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่ชอบฐานะสโมซึ่งพระและโยมในวงพระธุดงค์กรรมฐานรู้จักท่านดีเป็นอย่างยิ่ง และภายหลังยังได้เรียนกรรมฐานกับท่านพ่อลีธรรมทโรซึ่งเป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนาองค์สำคัญของไทยอีกรูปหนึ่ง หลวงปู่บุญยฤทธิ์ในอดีตท่านเป็นนักศึกษาปริญญาจากต่างประเทศเป็นข้าราชการที่มีอนาคตสดใสแต่ลาออกมาบวชด้วยความเลื่อมใสในปฏิปทาพระป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านออกบวชและปฏิบัติแบบถวายชีวิต ออกธุดงค์ตามป่าเขาโดยตลอดด้วยความที่ท่านแตกฉานในพระไตรปิฎกและการทำสมาธิวิปัสสนา จึงได้รับนิมนต์ให้ทำหน้าที่เป็นพระธรรมทูตไปเผยแพร่พระศาสนาที่ออสเตรเลียตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งหก ได้สอนการปฏิบัติภาวนาทั้งคนไทยและชาวต่างชาติซึ่งได้เขียนหนังสือเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ชาวต่างชาติเรียนเข้าใจง่ายขึ้นด้วย ท่านอยู่เผยแพร่ที่ออสเตรเลียประมาณ สามสิบ กว่าปีจึงกลับมาจำพรรษาที่พักสงฆ์สวนทิพย์จังหวัดนนทบุรีจนถึงปัจจุบัน เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่มีข้อวัดปฏิบัติสมบูรณ์แบบเป็นเนื้อนาบุญที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบันองค์หนึ่งก็ว่าได้